วัน สวัสดีพี่น้อง ให้ไปตกปลากันมาเนี่ย ได้ให้เบิ่งวิวพี่น้อง งามงามพี่น้องบรรยากาศ ฮะ ก็ตัวเองเดินไม่รอใครอะ ย่าง จะเอลูก หมาเห่า จะเอ จะเอ เอาทางนั้นไปไหน
ตังลงไปข้างล่างเลยเดี๋ยวเรือเข้าไปเที่ยวเป็นเรืออยู่นู่นเลยพี่เจอยู่นู่นแล้ว
เหรอ อ๋อ มาดูพระอาทิตย์ตกดินกันวันนี้ สวยมาก ไอ้ ไอ้ ปวดแขนจังไป ฮะ พี่น้องให้เบิ่งผู้สาวพี่น้องผู้สาวงามงาม พระอาทิตย์จะตกแล้ว ไหนพอกลางทะเลพี่ ขึ้นเรือเลยพี่น้อง
เอานี่เอานี่ เออไว้ตรงนั้นมันเลยไว้ข้างหน้า
นั่งตรงนี้ก็ได้นี่ ยังมาแต่นี่ไอ้
แล้วอ่อนที่ไปฝุ่นมาสั่น
ว่า
ไปอ่อน
ไอ้สองคนเขาสองคนเขา พี่เจิด เดินมานี่ก็ได้ไหม เดินมานี่ก็ได้เดี๋ยวมัดเองมั้ง
เอามาโทรศัพท์เพิ่นสิเก็บ เดี๋ยวใส่ถุงกระเป๋าเพิ่นไว้เป็นหยัง หวาย หวายเลย
เอานี่ของลูกพี่นะ
ทำไมเกาะเร็วจัง เอ็ดตัวอย่างนั้นเหรอ
ของลูกพี่นะ
เออ เออ มาทำเรื่องตรงนี้เอาละคนก็เห็น โอ้ย มาตกปลาพี่น้อง
พี่เจิดมีที่คล้องมั้ย มีไหม มีไหม มีที่คล้องมั้ย
บรรยากาศดีครับพี่น้อง
เอาไอ้ลูกพี่มาเล่น เดี๋ยวให้เรือออกไปฝั่งนู้นก่อน พี่เจิดเอามาเยอะท่าน เยอะ เอาไงท่านเอาด้วยเลยอ่ะ กาแฟเอาเลยไหมกาแฟเอากาเอ็มไม่ต้อง เอาเลยไหมเอา
ปลาสาก มันดิ้นได้ด้วยลูกพี่ ตัวเบลเลอร์พี่น้อง
เดี๋ยวนั้น
เนี่ย
มาเลย
ตัวยาวนั่นลูกพี่
เดี๋ยว
เออตัวยาว
ปากมันแหลมเปล่า
ผมเอาอย่าจับปากมันนะ
เหรอ เอานะถึงแล้วเหรอถึงแล้ว
ถึงแล้วจะโยนจับหมอ นี่โยนนอน เอาสายนั่นออกก่อน
โอ้ รุนแรงจังเลย
น้ำไปคนดิน้ำ
มันยังเป็นๆอยู่เลยพี่น้อง อืม อืม
ต้องมันไม่ต้องรีบก่อน
อืม
ได้แล้ว
อะ
ได้เลย
ได้แล้วไอ้เรือเวียงเขาหน่อย
ไปก้าวคนเดินตามไปด้วย
เอาโอเคมัดไปแล้วลูกพี่หลบหลบหน่อยนะ
หลบไหน
เออเดี๋ยวให้ท้ายเรือเวียงเข้าไปเดี๋ยว
ครับผม ปลาเก๋า
คือว่าเก็บละ
คนเก็บอยู่นู่นตัว
นี่นี่เจอตรงนี้
อ้าว
เออเก็บปลาก่อนลูกพี่ เอาลูกพี่เก็บปลาก่อน เก็บปลาเก็บของ
มาไหมไอ้เก็บป่า
โอ้เก็บมาตัวไหนมันใส่โคมันเต็ม
นี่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 เอามันไอ้นี่พลาดแล้ว เอออยากทุ่มของมันหมดเยอะแล้ว โอ้โหย
อ้าวลูกพี่ มาใส่นี่ได้ได้อยู่บ้าง
ไปตั้ง เอามาไม่นี่เอา ลงไปก็ดี นี่อันนี้ ไปนี่มาเลย
นี่นอนบ่